สำหรับคอนเสิร์ตการกุศลในครั้งที่ 1 วันที่ 9 เดือน 9 ปี 66 เนี่ยนะ ก็จะทูลเชิญสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิ โรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารนะก็คือ ท่าน ทีปังกรนะครับซึ่งปัจจุบันท่านอายุ 17 ปีนะครับเกิดปี 2548 นะครับ ซึ่งลูกชายผมเองเกิดปี 2549 นะครับ ก็อันนี้คือแผนนะครับที่จะต้อง ติดต่อราชสำนักนะครับแล้วก็เขียนโครงการ ว่าคอนเสิร์ตการกุศลที่จัดขึ้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรต่างๆนะครับก็ อันนี้คือในแผนนะครับ ท่านผู้เกี่ยวข้องก็ช่วยดำ